นำเรียนว่า ต้องผ่านกระบวนการของการประชุมปรึกษาแล้วก็เข้าสบคชุดใหญ่ก่อนนะครับชุดกิจการกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยยังไม่ได้กำหนดว่าชุดไหนจะอยู่ที่ ระยะสองระยะสามระยะสี่ซึ่งโดยคร่าวๆก็จะจัดเรียงตามความเสี่ยงของการติดโรคยังไม่ได้เห็นอยู่ในระยะสองยังไม่มีตรงนี้นะครับการทดลองที่พูดคำว่าทดลองเปิดเป็นแซนด์บ็อกซ์หนึ่งห้างสองห้างเป็นเพียงแค่หนึ่งการออกแบบในรูปแบบของวิธีการที่จะมีการทดลองดำเนินการซึ่งจริงๆแล้วยังไม่ได้เป็นข้อสรุปข้อสรุปจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ซึ่งสบคชุดใหญ่จะเป็นคนที่ตัดสินครับสบคชุดเล็กไม่มีอำนาจในการที่จะไปทดลองทำที่ใดได้เลยแต่ถ้าท่านอยากจะให้ตรงไหนได้เปิดท่านอยากจะให้เกิดขึ้นอะไรสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เปิดเข้าไปแล้วก็ตอบแบบสอบถามเลยครับกิจการหรือกิจกรรมย่อยๆท่านอยากจะให้เปิดในช่วงไหนอะไรอย่างไรและท่านจะมีส่วนร่วมทำให้เกิดมาตรการนี้สำเร็จได้อย่างไรด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ก็ไม่ใช่เป็นการสั่งการจากสบคซะอย่างเดียวเราต้องรับทราบรับฟังอย่างที่ผมเคยนำเรียนนะครับมีสามส่วนที่สำคัญมากๆในแต่ละมาตรการหนึ่งคือผู้ที่ประกอบกิจการเปิดกิจการหรือกิจกรรมนั้นๆสองคือผู้ใช้บริการหรือผู้ใช้กิจการกิจกรรมนั้นๆสามผู้ที่ต้องกำกับดูแลทั้งสามส่วนนี้จะต้องไปด้วยกัน ถึงจะทำให้มีมาตรการผ่อนปรนในระยะต่างๆประสบความสำเร็จ